จะว่าแล้วก็เป็นมือหนึ่งเป็น ผู้ตัดสินที่ ดาวรุ่งขึ้นมาของบ้านเรานะครับ เกมเริ่มแล้วแบงค็อกบุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับมาดูว่า มาที่คานู ถึงซิกฮาร์ด ยังเริ่มไม่ได้ฮะคืนคานูลองเลือกมาดิโอโก้ไม่ล้ำพักลงพื้นของดิโอโก้โดนโดนดักสองแต่ก็รูปมาติดบรุษซะก่อนครับโอ้โห
ก็ต้องคนที่สามเลยครับคือวรุษนะครับที่เหลือเป็นคนสุดท้ายเลยครับ ถึงแม้ล่าสุดเจอกันเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็ตามนะครับดูดิโอโก้ครับโดนรุมบีบมาสองแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ อูฝ่าบล็อกของทั้งเสนีและสรายุทธไปได้แต่ ยังมีวรุษอยู่ครับ โอ้โหต้องสาบ
บอลมาที่เสาสองตุนเยสโอ้โหขึ้นแต่ว่าบางเกินไป
โอ้โหนี่แหละครับ เซนเตอร์แบ็ก ชาวเวเนซุเอลาที่ทำไปแล้วสิบหกประตูในทุกถ้วยนะครับ ขึ้นโขกลูกนี้ ยังดีที่ทางแบงคอกนี่มีพานุพงศ์นะครับ
ครับ อานนท์ให้เดียโก้คืนมาแล้วบอลกระชอกมาที่เดียโก้ยิงตรงตัวของวรุษเลยครับ
ดิโอโก้หลุยส์ซานโตครับได้กดลูกนี้เข้ากรอบแต่ว่าไม่แรงพอจะ ผ่านมือวรุษ ตรงตัวด้วยนะครับ
มาเชน่าสั้นๆกับเสนี วางยาวขึ้นหน้าน้ำหนักอืมธีรเทพอ้าวได้เปรียบอ่าครับทางซ้ายมีสุญญามาแล้วแต่สู้สินเป่าอย่างนี้ต้องดูว่า ว่า พยายามจะ <laughs> ต้องดูว่าธีรเทพใช้มือหรือไม่ใช่ว่าขึ้นมา
ครับ
เวลาผู้สินไม่เห็นนะครับ พอดูว่าผู้สินเป่าแล้วตุนเยสพยายามมา มากดดันใส่ศิวกร อ๋อจริงๆ
อืม
ซิกฮาร์ดปล่อยให้นาวินเล่นเลยครับนาวินตักคืนมาที่อานนท์โอ้โห
โอ้โหจะแสกนะฮะวรุษแต่ว่าปัดทิ้งไว้ได้วุดวิดครับวรุษเมฆมุสิก โอ้โหปัดแล้วต้องลุ้นตามเลยนะครับลูกนี้ จังหวะโฉบโอ้โหหลุดหมดเลยครับเพราะว่าไม่ล้ำหน้าจริงๆนะครับอานนท์แต่ซีฮาร์ดก็เสียดายที่อานนท์ไม่เบิ้ลมาให้เลือกเลือกแปรทำเองเลยครับโอ้โหแต่วรุษก็ยังมือไวนะครับ ปฏิกิริยายังเร็วพอที่จะปัดพ้นทันครับ
ยังศูนย์ศูนย์มาเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์เลยครับ อ่าครับสัญญาณมาสรรเสริญเป็นคนขยับมาคนเล่นเป็นสุมัญญาทะลุช่องกระชอกกระชอกตามซ้ำได้ของมาเชน่า หนึ่งศูนย์ แบงคอกขึ้นนำครับ
โอ้โหยิงทีมเก่าได้ด้วยครับจิเบโตมาเชน่านาทีที่สามสิบหกครับ แบงค็อกยูไนเต็ด ออกนำบุรีรัมย์ไปก่อน โอ้โหดาบสองปรีเข้ามาเร็วกว่าใครเขาเพื่อนเลยครับจิบโตมาเชน่า จังหวะปั่นของสุมัญญาในปั่นอ้อมนะครับศิวรักษ์ บอลตกพื้นอาจจะไปพยายามจะรับนะครับไม่ไม่ได้เลือกที่จะปัดทิ้งออกข้างมาแต่แรกครับแล้วเอาบอลไม่อยู่นะครับมันก็เลยกระชอกมาโอ้แล้วมาเชน่าจมูกไวมากครับประตูที่สามของมาเชน่าในสีเสื้อแบงคอก
ก็เลือกไปซ้ายซ้ายธีรเทพได้ครับ ธีรเทพ ดูว่าเสาแรกเป็นช่องสุมัญญารับมาถึงว่าไม่ถึงครับซิกฮาร์ดเคลียร์ได้ซะก่อนโอ้ไมชนะเกือบจะได้ซ้ำ
โอ้โหซิกฮาร์ด ถอยลงมาช่วยได้ทันบุดหวิดเลยนะครับเส้นยาแดงผ่าแปดครับ จังหวะผ่านเรียดของธีรเทพลูกนี้ถือว่าได้เสียเลยครับเปิดสวยนะครับ กดดันแนวรับบุรีรัมย์ครับแล้วเกือบ หลุดมาถึงมาเชน่าเหมือนกันครับแต่ยังมีกสิดิตซีฮาร์ดอยู่ วรุษเปิดโดมมาผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับเกมที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบแปดทีมสุดท้าย แบงค็อกยูไนเต็ดนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากจิบโตมาเชน่านาทีที่สามสิบหก
ให้เดียโก้ ปัดถึงอนาวินไหลต่อให้กับจักรพันธ์ย้อนมาที่ไคโย
โอ้โหคนเดียวจ่อๆแต่แปรข้ามคานครับไคโย
โอ้โห
โอ้โหโล่งๆเน่งๆเลยครับ บอลตัดหลังแบ็คของบุรีรัมย์หลุดดื้อๆเหมือนกันครับจักรพันธ์สอดมาแล้วไหลไปให้ แทบไม่มีข้อแก้ตัวเลยครับลูกนี้ไคโย พลาดเหลือเชื่อครับ
เปิด มาขวา คาโยโขกมาให้กับนฤบดินทร์ไหลกันเลยครับเกิดพุ่งพุ่งมาที่จุดนัดพบจักรพันธ์มา
โอ้โหได้กดเต็มๆแต่ว่าตรงตัวของวรุษครับ เติมมาแต่ละเที่ยวของจักรพันธ์ใน ครึ่งหลังนี่ได้ลุ้นตลอดนะครับ ไม่ต้องจับเลยครับบอลหักข้อมาให้จากนฤบดินทร์ครับแต่ยิงเข้ากลางประตูไปหน่อย
อืมรออนาวินมาขวาใหม่ ที่จักรพันธ์ลงพื้นแปะแปะมาทั้งสองสองจอดจอของตุนเยสโอ้โหตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งบุรีรัมย์คืนสู่เกมด้วยกัปตันทีมอีกแล้วครับ
โอ้โหกลับมาเล่นในครึ่งหลัง ไม่ถึงแปดนาทีดีครับตูนเยสโอ้โหมาถึงเขานี่ไม่มีพลาดแล้วนะครับ ตีเสมอให้บุรีรัมย์ได้แล้วครับ กลับมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดูครับเกมริมเส้นของบุรีรัมย์ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วเปิดมาข้างในหลุดทั้งแผงครับ โอ้แล้วจักรพันธ์เบิ้ลไปนี่ เลยดิโอโก้ก็ยังมีตูนเยสซึ่งโอ้โหนี่ยิง แบบ เฉียบขาดตามเคยแหละครับ
เล่นเร็วธีรเทพสันเสริญคืนมาให้กับธีรเทพโฉบอาครับตุนเยสดวงกับธีรเทพตุนเยสอ้าวอย่างนี้จุดโทษเลยครับโอ้โห ไปพรวดพลาดเสียท่าครับตุนเยสโอ้โห
โอ้แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับจังหวะนี้ โอ้โห เวลาผ่านมาถึงครึ่งทางของครึ่งหลังพอดีธีรเทพถึงก่อนครับตุนเยสไม่โดนบอล อือ แล้วผู้ตัดสินศิวกรก็อยู่ด้านหลังนะครับในมุมที่ไม่มีใครบังอยู่ด้วย ไม่เถียงอะไรนะครับตุนเยส เป็นธีรเทพครับรับหน้าที่
อาครับสัญญาณมาแล้วว่าธีรเทพดวงกับศิวลักษ์หลอกไปคนละทางขึ้นนำอีกครั้งครับแบงค์แฟงคอกสองประตูต่อหนึ่ง
โหยิงดีจริงๆนะครับธีรเทพครับยิงแบบมั่นใจครับลูกนี้ หลังจาก โดนตีเสมอประมาณสิบห้านาทีนะครับ ธีรเทพ วิ่งมาก้มหน้าแล้วกดแบบเลือกมุมก็ตั้งใจไม่มี วอกแวกแล้วครับ ศิวรักษ์ หลงทางครับ
จักรพันธ์ไหลมาที่อานนท์ออกไปให้ตุนเยสอ่าครับดูตุนเยสบรรจงมาที่เสาแรกแล้วโอ้โหไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
โอ้โห ไคโยอีกแล้วครับ วันนี้นี่โอกาสทองมาถึงเขานี่ไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้วครับตอนนี้ โอ้โหทุกอย่างมาหมดแล้วครับการขึ้นบอลของบุรีรัมย์ลูกนี้ครับยกมาให้แล้วโอ้โหไม่มีคนเบียดแล้วด้วยครับไคโย โอ้หน้ากรอบหกหลาครับแต่ไปโขกเสยใต้บอลครับ
ลงพื้นหน้าตุนเยสกับกรวิทย์ไม่เข้าใจกันลูกนี้อาธีเทพได้ส้มหล่นมาดูทั้งหลังมีทั้งหลังมีมาดูธีรเทพ ใจให้มาที่มาริโอหลอกสรวัตรโอ้โห
ข้ามคานครับ <laughs> ไป ยิงด้วยขวาลูกนี้ครับกดไม่ลงครับ โอ้โหธีรเทพนี่ก็ ด้วยความขยันเลยครับ ตามไปเก็บจังหวะที่กรวิทย์ พลาดครับ แล้วศิวรักษ์ออกมาจากตำแหน่งธีรเทพก็รอจังหวะเพื่อนนะครับไหลให้มาริโอนี่หลอกสวยเลยนะครับรู้ว่าสรวัตรตามมาครับ เป็นขวาก็ต้องรีบยิงครับก็เลยไม่แม่น
ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับแบงคอกยัง สองหนึ่ง เท่าเดิม เดี๋ยวก็ ครึ่งหลังขยับหนีจากกรอบออกมาอยู่ริมเส้นมากขึ้นก็ทำให้ทำอ๋อผู้ตัดสินเป่าเป่าอย่างนี้ โอ้ต้องดูครับ นพพล โอ้โหนพพลโดนจับ ต้องดูว่า ในกรอบเขตโทษด้วยหรือไม่ ถ้าใช่ก็จุดโทษแล้วครับ ดูดิโอโก้
อืม
โดนหนีบคู่แล้วครับดูว่า
นพพล
โอ้เข้ามาแล้ว
โอ้เข้า
เข้ามาแล้วครับ
เข้ามาในเขตโทษชัดเจนอยู่แล้วครับ จังหวะการพุ่งเข้าไป
มากกว่านี้แค่ไหนครับ สัญญาณมาแล้วดิโอโก้กับวรุษเมฆมูสิก สำคัญต่อทั้งคู่เลยล่ะครับทำได้ สองสอง บุรีรัมย์ตีเสมอ
โอ้โหนาทีที่เก้าสิบแล้วครับ ดิโอโก้ลุยซานโต้ครับสังหารไม่พลาดครับ สองสอง ครับโอ้โหบุรีรัมย์ตามตีเสมอได้เป็นครั้งที่สองในเกมนี้ โอ้ไม่ยอมตายง่ายๆครับแชมป์เก่า เดาผิดนะครับวรุษไปคนละทางครับ ดิโอโก้เงยหน้าหลอกครับแล้วแปะเข้ามุมซะด้วยนะครับ
มาโดนดักได้โดยสุประโชคแล้วก็ไม่ทันครับว่าเป็นว่าคู่นี้จบ เก้าสิบ นาทีเสมอ สองสอง
อืมต้องไป สู้กันต่อครับในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดนำสองครั้งครับจากฟิลิปโตมาเชน่าและธีรเทพวิโนไทยแต่บุรีรัมย์ก็ตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งนะครับจากอันเดรส ตูนเยสและ ดิโอโก ลุยซานโตครับเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงต่อเวลาพิเศษกันต่อนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ท่านผู้ชมครับขอท่านผู้ชมมาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตกันอีกครั้งมาชมเกมครองบอลแล้วเปิดทิ้งที่ว่างให้ให้โจโจ้โฉบโอ้โห
ตามน้ำเลยไม่จับครับโอ้โหแต่ก็กดไม่ลงเหมือนกัน แล้วไม่ได้เห็นธีรเทพด้วยนะครับ ตาตู้ตักมาให้เนี่ยมีตูนเยส วิ่งบีบมุมไปครับ ทำให้โจโจ้เองก็ ถูกบีบให้ต้องรีบยิง
สองคนสัญญาณมาครับมาริโอเล่นลูกสุดเลือกสุดอื่นให้มาที่สุมัญญาโอ้โห
โอ้โห วิ่งมา วางเท้าขวาเน้นๆแล้วครับสุมัญญา เหลือแล้วนะครับฝั่งบุรีรัมย์ไม่มีใครบล็อกทันแล้วแต่ว่า จังหวะปั่นไซโป้งของสุมัญญามันยังเชิดโด่งไปหน่อยครับ
เล่นสิบคนอยู่กับแบงคอกทีนี้ ธีรเทพไม่ล้ำอาหลุดเดียวของเทวิโนไทยโอ้โห
โอ้โหมันฟาดแล้วโดนไม่เต็มเลยครับบอลอาจจะไต่หน้าแข้งครับ เลยยิงแล้ว ปลิ้นออกไปอ่ะ แล้วเป็นโอกาสสุดท้ายในครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษเลยครับเนี่ยครับบอลไต่แข้งครับยิงไม่เข้าข้อครับธีรเทพโอ้โหแต่
ข้างในรอแล้วโจโจ้ล็อกมาล็อกมาเอียงเอียงหาขวาที่ถนัด
โอ้โห ตุงตะข่ายไปเลยครับโจโจ้ครับ โอ้โหยิงเฉียบคมจริงๆครับชั่วโมงนี้นี่เป็นกองหน้าที่ฮอตที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งครับในลีกบ้านเราเลยครับ โอ้ประตูขึ้นนำ สามสอง ของแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โจโจ้ลงมาในนาทีแปดสิบเจ็ดนะครับ เป็นตัวสำรองคนสุดท้ายของแบงคอก ดูครับสับแล้วพอสกิรินไม่เข้าถอยประคองนี่ดึงกลับเข้าขวา แล้วตบบันทันทีครับเต็มข้อครับพุ่งไปเสียบหน้าต่างเสาไกลเลยครับโอ้โห คมจริงๆครับ ดูครับ
มาแล้วครับ ให้สุมัญญา หนึ่งสองกับสรวัตรได้ช่องหาครับมีตาตู้รออยู่ตอบได้ขวาได้ขวาของสุมัญญา
โอ้โหวิถีบอลนี้พุ่งน่ากลัวครับแต่ก็ยังโด่งอยู่ดี โอ้โหเล็งสามเหลี่ยมเสาไกลเลยนะครับสุมัญญาบริสายครับหนึ่งสองกับสรวัตรก่อน แล้วตาตู้ตัดทำทางไปให้ครับ สับแล้วแต่งเข้าขวา โอ้โหสูงไปนิดเดียวครับ ถ้าเข้านี่สุดสวยเลยนะครับสุมัญญาวัวครับ
เกมเดินไปแล้วครับบอลเลยมาที่เดียโก้เล็งเล็งไปทางเสาสองก็โดโคออกมาไม่พ้นบอลมาเข้าทางของจักรพันธ์ พันให้ให้มาสุภโชคโอ้โหจนได้ครับสามสาม
กดประตูตีเสมอได้ครับสุภโชคสารชาตินี่ก็เป็นตัวสำรองอีกคนนึงเหมือนกันครับ โอ้โห นาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วครับบุรีรัมย์ที่ก็ ยังไม่ยอมง่ายๆครับโอ้โห ประตู สองสอง นี่ตีเสมอนาทีเก้าสิบนะครับ พอต่อเวลาพิเศษก็ยังตามตีเสมอได้อีกครั้งครับเป็นคำรบที่สามในเกมนี้ครับ ยิ่งดีจริงๆนะครับสุภโชคสารชาติจังหวะนี้แล้วแบงคอกในจังหวะนี้พานุพงษ์วงศาครับ ลุกไม่ขึ้นเป็นตะคริวเลยครับ กองหลังหายไปคนหนึ่ง แล้ว ไม่มีใครสกรีนด้วยครับสุภโชคโอ้โหไปถอยลึกกันหมดนะครับแล้วยิงโอ้โหเบียดเสาแรกเลย สากีรีนยก ยกขาหลบให้นะครับทำให้วรุษได้ยิ่งเห็นยากไปใหญ่เลยครับ
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเป็นว่าคู่นี้ต้องดีกาแล้วครับ
เสมอกันแบบดุเดือด สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับเข้มข้นมากๆครับสามประตูต่อสามครับยังหาผู้ชนะไม่ได้ครับ ต้องไป ดูกันที่การดวลจุดโทษแล้วล่ะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบไปได้นะครับ โอ้โหทำได้อีกฝั่งละหนึ่งประตูครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ แบงค็อกยูไนเต็ดนำ สามสอง จากโจโจ้นาทีหนึ่งร้อยสิบแต่สุภโชคสารชาติก็ตีเสมอให้บุรีรัมย์ได้นาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงของการดวลจุดโทษกันครับ
ครับสัญญาณมาสรรเสริญเป็นคนขยับ คนเล่นเป็นสุมัญญาทะลุช่องกระชอกกระชอกตามซ้ำได้ของมาเชน่า หนึ่งศูนย์ แบงคอกขึ้นนำครับ
โอ้โหยิงทีมเก่าได้ด้วยครับจิเบโตมาเชน่านาทีที่สามสิบหกครับ แบงค็อกยูไนเต็ด ออกนำบุรีรัมย์ไปก่อน โอ้โหดาบสองปรีเข้ามาเร็วกว่าใครเขาเพื่อนเลยครับจิบโตมาเชน่า จังหวะปั่นของสุมัญญาในปั่นอ้อมนะครับศิวรักษ์ บอลตกพื้นอาจจะไปพยายามจะรับนะครับไม่ไม่ได้เลือกที่จะปัดทิ้งออกข้างมาแต่แรกครับแล้วเอาบอลไม่อยู่นะครับมันก็เลยกระชอกมาโอ้แล้วมาเชน่าจมูกไวมากครับประตูที่สามของมาเชน่าในสีเสื้อแบงคอก
ก็อนาวินมาขวาใหม่ ที่จักรพันธ์ลงพื้นแปะแปะมาทั้งสองสองจอดจ่อของตุนเยสโอ้โหตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งบุรีรัมย์คืนสู่เกมด้วยกัปตันทีมอีกแล้วครับ
โอ้โหกลับมาเล่นในครึ่งหลัง ไม่ถึงแปดนาทีดีครับตูนเยสโอ้โหมาถึงเขานี่ไม่มีพลาดแล้วนะครับ ตีเสมอให้บุรีรัมย์ได้แล้วครับ กลับมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดูครับเกมริมเส้นของบุรีรัมย์ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วเปิดมาข้างในหลุดทั้งแผงครับ โอ้แล้วจักรพันธ์เบิ้ลไปนี่ เลยดิโอโก้ก็ยังมีตูนเยสซึ่งโอ้โหนี่ยิง แบบ เฉียบขาดตามเคยแหละครับ
เล่นเร็วธีรเทพสันเสริญคืนมาให้กับธีรเทพโฉบอาครับตุนเยสดวงกับธีรเทพตุนเยสอ้าวอย่างนี้จุดโทษเลยครับโอ้โห ไปพรวดพลาดเสียท่าครับตุนเยสโอ้โห
โอ้แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับจังหวะนี้ โอ้โห เวลาผ่านมาถึงครึ่งทางของครึ่งหลังพอดีธีรเทพถึงก่อนครับตูนเยสไม่โดนบอล อือ แล้วผู้ตัดสินศิวกรก็อยู่ด้านหลังนะครับในมุมที่ไม่มีใครบังอยู่ด้วยเป็นธีรเทพครับรับหน้าที่
หาสัญญาณมาแล้วว่าธีรเทพดวงกับศิวรักษ์หลอกไปคนละทางขึ้นนำอีกครั้งครับแบงค์แบงคอกสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้ยิงดีจริงๆนะครับธีรเทพครับยิงแบบมั่นใจครับลูกนี้ หลังจาก โดนตีเสมอประมาณสิบห้านาทีนะครับ ธีรเทพ วิ่งมาก้มหน้าแล้วกดแบบเลือกมุมก็ตั้งใจไม่มี วอกแวกแล้วครับ ศิวรักษ์ หลงทางครับ
เดี๋ยวก็ ครึ่งหลังขยับหนีจากกรอบออกมาอยู่ริมเส้นมากขึ้นก็ทำให้ทำอ๋อผู้ตัดสินเป่าเป่าอย่างนี้ โอ้ต้องดูครับ แม่นพพล โอ้โหนพพลโดนจับ ต้องดูว่า ในกรอบเขตโทษด้วยหรือไม่ ถ้าใช่ก็จุดโทษแล้วครับ ดูดิโอโก้
อืม
โดนหนีบคู่แล้วครับดูว่า
นพพลโน
โอ้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ
เข้าเข้ามาในเขตโทษชัดเจนอยู่แล้วครับ จังหวะการพุ่งเข้าไป double team ครับไปแซนด์วิชลูกนี้ครับ
มากกว่านี้แค่ไหนครับ สัญญาณมาแล้วเดียโก้กับวรุษเมฆมูสิก สำคัญต่อทั้งคู่เลยล่ะครับทำได้ สองสอง บุรีรัมย์ตีเสมอ
โอ้โหนาทีที่เก้าสิบแล้วครับ ดิโอโก้ลุยซานโต้ครับสังหารไม่พลาดครับ สองสอง ครับโอ้โหบุรีรัมย์ตามตีเสมอได้เป็นครั้งที่สองในเกมนี้ ไม่ยอมตายง่ายๆครับแชมป์เก่า เดาผิดนะครับวรุษไปคนละทางครับ ดิโอโก้เงยหน้าหลอกครับแล้วแปะเข้ามุมซะด้วยนะครับ
ข้างในรอแล้วโจโจ้ล็อกมาล็อกมาเอียงเอียงหาขวาที่ถนัดโอ้โห
โอ้โห ตุงตะข่ายไปเลยครับโจโจ้ครับ โอ้โหยิงเฉียบคมจริงๆครับชั่วโมงนี้นี่เป็นกองหน้าที่ฮอตที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งครับในลีกบ้านเราเลยครับ โอ้ประตูขึ้นนำ สามสอง ของแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โจโจ้ลงมาในนาที แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวสำรองคนสุดท้ายของแบงค็อก ดูครับสับแล้วพอซากิรินไม่เข้าถอยประคองนี่ดึงกลับเข้าขวา แล้วตบบันทันทีครับเต็มข้อครับพุ่งไปเสียบหน้าต่างเสาไกลเลยครับโอ้โห คมจริงๆครับ ดูครับ
เกมเดินไปแล้วครับบอลเลยมาที่เดียโก้เล็งเล็งไปทางเสาสองก็โดโคออกมาไม่พ้นบอลมาเข้าทางของจักรพันธ์ พันให้ให้มาสุภโชคโอ้โหจนได้ครับสามสาม
กดประตูตีเสมอได้ครับสุภโชคสารชาตินี่ก็เป็นตัวสำรองอีกคนนึงเหมือนกันครับ โอ้โหนาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วครับบุรีรัมย์ที่ก็ ยังไม่ยอมง่ายๆครับโอ้โห ประตู สองสอง นี่ตีเสมอนาทีเก้าสิบนะครับ พอต่อเวลาพิเศษก็ยังตามตีเสมอได้อีกครั้งครับเป็นคำรบที่สามในเกมนี้ครับ ยิ่งดีจริงๆนะครับสุภโชคสารชาติจังหวะนี้แล้วแบงคอกในจังหวะนี้พานุพงษ์วงศาครับ ลุกไม่ขึ้นเป็นตะคริวเลยครับ กองหลังหายไปคนหนึ่ง แล้ว ไม่มีใครสกรีนด้วยครับสุภโชคโอ้โหไปถอยลึกกันหมดนะครับแล้วยิงโอ้โหเบียดเสาแรกเลย ซากีรีนยก ยกขาหลบให้นะครับทำให้วรุษนี่ยิ่งเห็นยากไปใหญ่เลยครับ
เทพ ด้วยขวาของธีรเทพเหลือบซ้ายนะครับเหลือบซ้ายเลือกขวาก็ได้ครับ
เปลี่ยนมุมทั้งคู่ครับ แล้ว ธีรเทพก็ยังเอาชนะศิวรักษ์ได้ครับ เดาผิดทางอีกครั้งหนึ่งครับ ธีรเทพในเปลี่ยนมุมยิง
เหลือบมุมขวาตัวเองดูว่าจะเหลือบหลอกหรือว่าเหลือบแล้วยิงอย่างนั้นจริงๆโอ้โหเหลือบตามยิงตามที่เหลือบเลยครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ยิงไปทาง มุมเดียวกับลีซอร์ที่ยิงเปิดหัวให้แบงคอกเลยนะครับแล้วก็ เดาผิดทางเหมือนกันครับสำหรับวรุษ
อ่าถอยแล้วครับ <laughs> ยังไม่ถอย สัญญาณมาแล้วนะครับ เบอร์โจโจ้ จะ ซ้ายหรือขวามือของตัวเอง แล้วศิวรักษ์จะอ่านอย่างไรซ้ายมือตัวเองครับหลอกให้ศิวรักษ์ขยับก่อน
สองประตูต่อหนึ่งครับ แบงค็อกยูไนเต็ดยังไม่พลาดนะครับสองลูกแรก ขึ้นนำกดดันบุรีรัมย์ได้อีกครั้ง เดา ไปทางซ้ายมือของตัวเองก่อนนะครับศิวรักษ์
หรือว่าตุนเยส หลอกไม่ได้ครับโอ้โหวรุษอ่านออกครับเอาแล้วครับ เป็นแบงคอกที่ถือความได้เปรียบแล้วครับ
เป็นลูกแรกในเกมนี้เลยนะครับที่ผู้รักษาประตูเดาทางถูกแล้วปัดได้เลยครับวรุษ คือยิงไม่แรงครับตูนเยส ไม่แรงแล้วไม่หนีมือพอด้วยครับ โอ้โห มีพลาดเหมือนกันครับมือสังหารระดับ ที่จริงๆก็ วางใจได้นะครับ อย่างตุนเยส
มาดูคนที่สามของแบงคอกเป็นมาริโอล่ะครับ ว่าดวลกับศิวรักษ์หลอก
ชิปเข้ากลางประตูครับ เหนือชั้นเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับ
คนที่สามของบุรีรัมย์ ว่าจะเป็นใครครับรูม ยอมใจแล้วครับ
ครับ ปาเนน
เล็งมุมซ้ายตัวเองแต่งทางขวาโอ้โหยิงได้เบียดเสาเลยนะครับว่าลูกนี้ว่าเฉียบขาดมากของดิโอโก้
สามต่อสองครับ บุรีรัมย์ตามมาครับวรุษนี่เดาถูกนะครับคือไม่เปลี่ยนมุมเลยครับดิโอโก้ยิงมุมเดิมกับในช่วงเวลาปกติเลยครับแต่ว่า ก็ยังหนีมือพอครับ
ตั้งสมาธิ แล้วโอ้โหศิวรักษ์อ่านได้เอาละครับ
โอ้โห
คนที่สี่ของ บุรีรัมย์ มีโอกาสที่จะไล่เสมอแล้วครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ศิวรักษ์เดาทางถูกนะครับแล้วก็ปัดได้เลยครับ สุมัญญายิงเลือด โอ้โหแต่ศิวรักษ์นี่พุ่งมาแบบ มั่นใจเลยครับ ปัดได้เต็มสองมือ
สัญญาณมา สายของฮานูซัด ไปคนละมุมหาครับ เหลือคนสุดท้ายสกอร์ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ
ครับ สามประตูต่อสามใน การดวลจุดโทษสี่คนแรกนะครับรวมกับในช่วงเวลาปกติก็เป็นหกประตูต่อหกแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
สัญญาณมา ทรวัตร ด้วยซ้ายหลอกไปคนละทางนะครับมาดูคนสุดท้ายของทางบุรีรัมย์ เพื่อที่จะไปต่อนะครับ
ไม่พลาดครับเจ้าแคมป์ โยนความกดดันไปให้คนสุดท้ายของบุรีรัมย์ครับ สกอร์รวมเจ็ดต่อหกนะครับ ศิวรักษ์พุ่งไป
หาสัญญาณมาศิวรักษ์ ตั้งสมาธิค่อยๆย่องมาเดินกับวลุตโอ้โห โอ้โหยิงอย่างนี้ยิงคนแรกได้เลยครับ
โอ้โห เจ็ดประตูต่อเจ็ดครับโอ้โหมีทีเด็ดอย่างนี้นี่เองครับศิวรักษ์
หาคน ทีนี้ก็ดวลคนต่อคนนะครับ
ดูครับวรุษนี่ไปถูกยังไงก็เซฟไม่ไหวแล้วครับ ยิงสามเหลี่ยมเลยนะครับเสยเพดานบนเลยครับ
เหลมุมแล้วว่าจะเหลหลอกหรือว่าเหลเลือกเหลหลอกโอ้โหแต่หลอกศิวรักษ์ไม่ได้เอาละครับ บุรีรัมย์มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายถือความได้เปรียบแล้วครับ
บุรีรัมย์ที่ต้องบอกว่า ตามหลังมาตลอดเกมเลยนะครับ คือในช่วงเวลาปกติก็ตามหลังตลอดครับยิงจุดโทษก็ตามตลอดมี ลูกนี้แหละครับที่มีโอกาสที่จะ ยิงขึ้นนำแล้วจะเป็นประตูชัยเลยนะครับตาตู้ แปรเบาครับศิวรักษ์นี่โอ้โหพุ่งไปดักรอเลยนะครับมั่นใจในมุมที่ตัวเองเลือกครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
มา ดวงกวรุษนะครับจักรพันธ์ดูว่าจะนิ่งแค่ไหนทำได้เป็นบุรีรัมย์ที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ
ด้วยสกอร์รวมแปดประตูต่อเจ็ดนะครับโอ้ต้องยืดเยื้อกันถึงช่วง ยิงจุดโทษ sudden death ครับแล้วบุรีรัมย์ ก็ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการจับสลากนะครับสำหรับโตโยต้าลีกคัพรอบตัดเชือกนะครับสงขลายูไนเต็ดการท่าเรือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นสี่ทีมที่ผ่านเข้ารอบครับ
ครับ
บริการดีฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึง สาม คู่